มาเบิงโครงการที่ยังบ่ทันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าก็หลายๆ คนก็เว้าฮอด นั่นก็คือ Digital Wallet 10,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆ คนก็บอกว่าเอ๊ะจะได้เงิน 10,000 บาทนี่ตอนใดนะคะ และก็ที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมคะตอนนี้โผครม.เพิ่นยังบ่ทันออกมาเลยนะคะ หลังจากเพิ่นมีครม.แล้วเพิ่นจะไปแถลงต่อสภาก่อน
ครับ
นะคะ หลังจากผ่านสภาแล้วเพิ่นจังจะมามีการ ผ่านร่างงบประมาณถ้าจะใช้ได้จริงนะคือปีหน้านู่นปี 2567 ค่ะ แต่ว่ามิจฉาชีพค่ะ คุณผู้ชมคะก็ทำงานเชิงรุกเลยตอนนี้ส่ง Sms ไปหาพี่น้องประชาชนหลายๆ คนก็หลงเชื่อ และก็กดลิงก์นั้นเข้าไปนะคะ ซึ่งมันอาจจะเสี่ยงต่อการดูดเงินในมือถือของเฮาไปนั่นเอง เรื่องราวสิเป็นจังไดมื้อนี้ไอแคนมีเรื่องนี้มาบอกติดตามได้จากไอแคนค่ะ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าว
เงินดิจิทัล 10,000 บาท โครงการนี้ยังไม่เริ่มแต่ว่ามิจฉาชีพทำแอปพลิเคชันออกมาหลอกพี่น้องประชาชนแล้วครับ หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนะครับได้รับความไว้วางใจจากสภาผู้แทนราษฎรโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีและมีพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2566 นะครับนโยบายหนึ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยเฝ้าถามถึงแล้วก็เป็นกระแสมากในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับประชาชนคนไทยซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้มีการหาเสียงเอาไว้นะครับแล้วก็เมื่อพรรคเพื่อไทยได้มีการจัดตั้งรัฐบาลคนไทยทุกคนก็เฝ้าตั้งตารอว่าจะมีการดำเนินนโยบายนี้หรือไม่นะครับ แต่ทันทีที่เราทราบว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับมิจฉาชีพก็เริ่มทำงานเลยนะครับด้วยการส่ง Sms ไปหลอกพี่น้องประชาชนให้กดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันรับสิทธิเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่มิจฉาชีพจะฉวยโอกาสในการดูดเงินจากบัญชีของพี่น้องประชาชนฉะนั้นเราอย่ากดลิงก์แล้วก็อย่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้มีการดำเนินโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแต่อย่างใดนะครับมันมีกระบวนการอยู่ เมื่อได้นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคณะรัฐมนตรีก็จะมีการแถลงนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินต่อรัฐสภาก่อนที่จะมีการทำงานนะครับการทำงานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหยิบยกนโยบายใดขึ้นมาทำได้เลยนะครับจะต้องมีการนำเรื่องเข้าไปประชุมในครม.กันซะก่อนนะครับประชุมได้ผลอย่างไรแล้วถ้าโอเคอนุมัติผ่านมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการได้อย่างโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยก็จะต้องมาทำเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีก่อนพอทำเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะโอนเงินไปยังกระทรวงนั้นๆเพื่อให้ดำเนินการได้เลย ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็จะต้องเข้าสู่สภาเพื่อได้รับความเห็นชอบก่อน ก่อนที่จะมาแปลเป็นเงินให้กระทรวงต่างๆนำไปใช้ ดังนั้นการจะดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาล มันมีขั้นมีตอนที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อน และก็ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ เพราะว่าเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะครับเป็นเงินของพวกเราทุกๆคน เวลานี้หากใครส่งลิงก์มาให้กดดาวน์โหลด เพื่อรับเงินใดๆ สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยนะครับว่าเป็นลิงก์ปลอมจากมิจฉาชีพที่จะมาหลอกเอาเงินในบัญชีของท่าน ฉะนั้นอยู่เฉยๆ ไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าการกดแค่ครั้งเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียเงินที่เราหามาทั้งชีวิตเลยก็ได้นะครับ